โอเคสบายดีเนาะวันนี้สังไรสไตซีมาแนะนำวิธีการดัดแปลงหรือว่าดัดแกะคลิปเกลียวคลิปเลขาซิตของคนอื่นเนาะให้คนบางบูเนาะว่าโพสคลิปแต่ละคลิปของตัวเองลงยูทูปนั้นมันิติดเลขาซิ์คนอื่นหรือบ่เนาะอันนี้เฮาสิมาแนะนำวิธีแกะเนาะถ้าว่ามันติดแล้วเฮาสิมีวิธีแกะคือเดินได้อย่างตัวอย่างคือว่าเอาเห็ุคลิปคลิปนึงแล้วไปโหลดเอาเพลงลงยูทูปซึ่งเป็นเพลงที่ บุคคลอื่นหรือว่าเจ้าของเสียงเพลงนั้นคืนลิขสิทธิ์กับ YouTube เนาะแล้วฮาไปโหลดเอามาแล้วดัดแปลงใส่คลิปของตนเองเนาะแล้วไปโพสต์ลงเพจแล้วมันจะพออขึ้นว่าติดลิขสิทธิ์แล้วฮาซิม,มีวิธีแก้กันได้เนาะโอเคขัค้นตอนนี้แนะนําให้ไปเบิ่งคลิปคลิปนี้เลยเนาะถือว่าเบิ่งไปแล้วแก้ด้วยตนเองได้เลยเนาะโดยเฉพาะผู้ที่มักใช้มือถือเนาะคลิปนี้เลยโอเคเนาะเมื่อเข้ามาที่หน้าจอมืม <c oughs> อถือ ให้ทุกคนไปสอกห้าบึง Google Chrome เนาะเน้นเนาะต้องเขาไปที่เว็บไซต์ของ Google Chrome อย่างเดียวเนาะหา้ามบ่ให้เขาแอป YouTube โดยตรงเนาะเพราะว่า g o o ูเกิลโคลมหน้าจอมือถือมันจะทำงานคือกับหน้าจอคอมพิวเตอร์เลยเนาะโอเคตด็กใส่ Google Chrome เลยแล้วให้พิมพ์คำว่า YouTube d a s h b o a r d เนาะคือคงคอยมีแล้วคอยจะจำใส่เลย แล้วให้มาติ๊กเอา YouTube d a s h b o a r d อีกเถอนหนึ่งเนาะอยู่ทางด้านลุมนี่ติ๊กใส่เลยระหว่างนี้ให้ทำการเราตทานเนาะผมวอาเว็บไซต์กำลังค้นหา YouTube Studio ของเราโอเคเขามาแล้วเนาะ หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้เนาะมันจะคล้ายคือกับหน้าจาของคอมพิวเตอร์เลยถือว่ารูปแบบการทำงานแมนคือกับคอมพิวเตอร์เลยเนาะโอเคเข้ามาแล้วให้สังเกตเบึงอยู่แถบเบึงสายมือแล้วจะมีสัญลักษณ์เลยว่าเมนูวิดีโอร่วมของเฮานี้เนาะให้ทุกคน คลิกไปใส่แถบวิดีโอรวมนี้คลิกเลยแล้วหน้าตาก็ออกจะประมาณนี้แล้วให้สังเกตบึงว่าคลิปใดติดลิกสิ์คลิปใดบทติดลิกสิ์วิธีสังเกตแม่นให้สังเกตอยู่แถบที่สอง ตัวนี้เนาะภาษาไทยมันจะเขียนว่าขอจำกัดเนาะขอจำกัดเรือว่าลิขสิทธิ์นั่นแหละเน้นนักให้ตั้งเป็นภาษาไทยเนาะเพราะว่าเราจะเบิงได้ง่ายโอเคคลิปได้มีลิขสิทธิ์คลิปใด้ม่มีมันจะบอกเนาะยู่ตัวอย่างคลิปที่คอยโพสลงไปนี้ถ้าว่าบม่มีมันจะบอกว่าไม่มีเนาะแล้วเอามาสอกเบิงว่า แต่และคลิปมีคลิปแบดเนติติเลขาสิทิ์เนาะโอเคเจอแล้วเนาะคลิปที่มีเลขาสิทธิ์หรือว่าติดฐิเลขาสิทธิ์ของเจ้าของผู้อื่นเนาะมันจะบอกมาว่าการลอกเลียนการเลียนแบบเนาะโอเคแล้วเ้าเสีมีวิธีเกยคืออะไรให้สังเกตเบื้องลยเนาะขั้นตอนทำอิฐ ฮ่วคลิปฮาติดเล้วกระสิ์แล้วให้ติ๊กใส่ต้นนังซื้อที่ฟองขึ้นมานี่เนาะติ๊กใส่เลยแล้วมันจะบอกว่าดูรายละเอียดให้ฮาติ๊กใส่อีกบาทนึงแล้วหนาตามันจะออกมาเป็นแบบนี้เนาะ แล้วให้สังเกตเบ่ง่าขคางบางซ้ายมือมันจะบอกว่าซื้อเพลงจะคองเลกซิตเนาะและแถบสีเหลืองนี้วิดีโอไม่สามารถสร้างรายได้ได้เนาะมันจะขึ้นเป็นสีเหลืองเนาะถ้าภา้ารายได้ได้มันจะขึ้นเป็นสีเ,เาาสขเเียวเนาะนี่แหละครับว,ว่าวิดีโอติดเหลืองแล้วสังเกตเบ่งว่าแต่นาทีได้้านาทีใดมาติดเลกซิตเนาะคือเพลงคอยคอยเอาเพลงคนอื่นมาใส่ ก็ถือว่าติดเลกษสเต์เมื่อเพลงเลยเนาะตั้งแต่ศูนย์นาทีจนหดสีนาทีห้าสิบหกวิก็ถือว่าติดเลกษสเซต์เมื่อเนาะแล้วเขาจะมีวิธีแกะอีกคือแนวใดให้เรียนมาเบื้องครัวมือเนาะให้สังเกตเบื่องว่าเหลือกกันดำเนินการเนาะ ห้ติกเขามาทีฮุบซามแจนี่เนาะแล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้ตัวที่หนึ่งมันจะบอกว่าตัดเส้นสว่วนนีีออกต่ว,ว่าฮุบการวิธีเกย์ุบการวิธีดัดแปลงเนาะอันติซองแมนเปลี่ยนเพลง,พงต่ว,ว่ามันจะบอกให้เปลี่ยนเพลง ໃນຄລິບເຮົາຫັ້ນເນາະອັນທີ່ສາມແມ່ນປິດສຽງເພງໂຕປິດສຽງເພງນີ້ແຕ່ວ່າເຮົາເຕັກໃສ່ປິດສຽງເພງຄລິບຮົາແມາດໍາເນີນໄດືກົາຕວ່າສຽງສຽງເພງທີ່ຽງເພງຂລສິນນິນາຍຕລມສຸດນາບໂຕແຍງນນວ່າຮາເນບິລະິວດທີເພງເຮົາດຕົງນາະຖປອງຂນາແບບນ ถ้ามีสิทธิ์โตแยงเลย่าส่ทงเนื้อหาไปหาบริษัท YouTube ได้เนาะมันจะทำการควนขวาอีกเท่อนึงโอเคสำหรับวิธีคอยแนะนำเนาะถ้าว่าสังเกตเบิ่งว่าสองเฮาติลลขสิทตเจนหมดเพลงเนาะเจนหมดคลิปเลยให้เลือกมาทีตัดส่วนนี้ออกเนาะคือว่าตัดออกหมดเลยคือว่าลบคลิปนั่นแหละเนาะ เพราะว่าเอาบรได้ผิดส่วนใดส่วนหนึ่งเนาะในกรณีที่่าผิดส่วนใดส่วนหนึ่งเราจะมาเลือกตัวที่สองให้เปลี่ยนเพลงเนาะยกตัวอย่างว่าพิหนาทีที่สามห้านาทีที่สี่มันจะบอกให้เปลี่ยนเพลงให้สามารถเอาเพลงอื่นมามาทับได้เนาะมาทับเพลงที่มันผิดนั้นเนื้อหาที่มันผิดนั้นถือว่าเอาเพลงอื่นมาทับได้คือตัวนี้คลิปนี้เนาะผิดหมดเลยขอแนะนําให้ตัดออกเลยเนาะ ตัดออกอย่างเดียวถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของคนอื่นถือว่าทาง youtube มันจะบ่อนุยาตให้สองเฮาดำเนินต่อไปได้เนาะแล้วว่าบอ้สร้างรายได้นำ youtube แนะนํำให้ติ๊กใส่เลยโอเคแล้วติ๊กหลังจากติ๊กใส่เลยมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เนาะในแถบตัวนี้มันจะบอกว่าัส่วนที่มีการอ่างลิขสิทธิ์ในวิดีโอเนอะ เริ่มแต่ส่วนๆนาตา16ห c 16วิเนาะให้ทําการคลิกใส่ทําต่อไปเนาะแล้วมันจะขึ้นมาถามอีกว่าพร้อมจะตัดแล้วใช่ไหมเอาก็ติ๊กใส่อีกว่าตัดเนาะแล้วหน้าตาสองมันจะออกมาเป็นแบบนี้เนาะให้สังเกตเขียนว่า กำลังดำเนินการตัดเนาะขั้นตอนการตัดเนอ่อยมันได้ใส้เวลาหลายเติบเนาะืปลว่าอิงตามความยาวของคลิปของเสียงเนาะแต่ว่าคลิปน้อยมันก็จะใส่เวลาหน่อยคลิปลายนาทีมันก็จะใส่เวลาหลายเนาะซึ่งว่าวิธีนี้สามารถเฮ็ดได้โดยโทรศัพท์เลยเนาะบ่จจาเป็นต้องไปเฮตุในคมอมเพราะว่าหลากัลกๆแม่เัาเขามาที่แดชบอร์ดเนาะมันจะบอกวิธีการกำหนดอย่างต่างๆเนาะ เอาสมารถเห็ดไปตามขั้นตอนถือว่าไพ่ไพก็สสมารถเหตดได้โอเคให้รอดทานเนาะแต่ก็คือสีดนเนาะเพราะว่าเคยดัดแปลงคลิปมาสองคลิปเลยมันใส่เวลาโดนโดนเนาะแล้ว่าบนี้เราทําการรอถทาโดนเติมเนาะแนะนําให้้พี่เห็ดต้องเห็ุให้มันแล้วเนาะถ้าบ่แล้วถือว่าคลิปนั้นยังติดเลยกระชิดอยู่เน,นาะแต่ว่าเราอยากสร้างสองเป็นสองที่มีไดายหับจก youtube u t ท b e จะบอสามารถอนุมัติให้เนอ้องทีว่าสนใจอยากดัดแปลงอยากดัดแก่แมนให้เหตุตามขั้นตอนของข้าพเจ้าแนะนำนี่เลยตัวว่าคอยเหตุมาแล้วนาะตัวว่าโอเคหลังจากที่ว่าเราทำการดัดแกะหรือว่าดัดแปลงคลิปที่ว่าติดลิขสิทธิ์ไปแล้วนั่นเนาะตัวว่าเหตุผ่าน เมื่อသူไปกินอีนั่นเฮาสิมาเบิ่งขึ้นอีกเทื่อนึงว่าคลิปนั้นสิฟ้องขึ้นมาว่าติดลิขสิทธิ์อีหรือบ่เนาะโอเคเไปเบิงเลยเบินคือเกเลยเข้ามาท Google Chrome แล้วเลือกคําว่า YouTube Dashboard ลิยปกติเนาโอเคเข้ามาแล้วเนาะ แล้วฮามาเข้าที่วิดีโอรวมของเฮาคือเก่าเนาะคลิกเ,ยเลยจากนั้นให้สังเกตเบิ่งคลิปแต่ละคลิปเนาะเราว่าคลิปที่ฮาดัดเกไปนั้นโอเคคลิปคลิปนี้เนาะคลิปเพลงเวียดนามนี้เนาะโอเคตอนฮาดัดเกมันจะบอกว่าการลอกเรียนแบบเนาะแต่ว่ามาเท่นี้ ทำการดัดเก้แล้วมาสังเกตบางคืนมันจะบอกว่าไม่มีถือว่าคลิปเราได้ทำการดัดเก้ี่ยวว่าโปรแปลงบอให้ติดเลกซิตแล้วเนาะโอเคแล้วเราเข้าไปเบิ่งคืนนอวะอยู่ในสองยูทูบแอปยูทูบของเราวาวิดีโอนิสิลินได้แบบได้เนาะหลังจากที่เราดัดแกลไปเนาะถือว่าการติดเลกซิตนี่ถือว่าดัดแกลไปแล้วถือว่าโอเคคลิปเราบวติดเลกซิตแล้วเราไปเบิ่งคลิป วิดีโอเลยบา,ารเฮาเสดินได้เือบอโอเคให้มาเข้าที่แอป y t u t u เนาะเพื่อง่ายต่อการบ่งและการฟังแล้วเขามาเข้าที่วิดีโอของคุณเนาะและเร่อนหาวิดีโอที่ว่าติดลิขสิทธิ์ในเมื่อก่อนนะเนาะโอเคสังเกตบ่งเนาะเพียงนี้เลยจะสังเกตเห็นมีแตเปตวินาทีเนาะ แต่ก่อนแม่น4นาทีกับ56วิแต่เดี๋ยวนี้เหลืออยู่8วิเนาะแต่ว่าลบล้างไปไลายเติบเนาะโอเคเฮามาเข้าเบิงถต่ว่าบ่ลเหลือเสียงเพลงยังเลยเนาะแต่ว่าเพลงติติเกสิทิน,ทนั้นทําการลบล้างออกจนหมดวิธีการเฮ็ดแมน่นบ่ยากเนาะสามารถเฮ็ดได้หมดทุกคน ຖ້າວ່າເຮັດຕາມຂັ້ນຕອນເນາະโอเคก็จบคลิปไว้เพียงเท่นี้เนาะ